สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ จะพาไปเดินตลาด นัดไทยลาวอำเภอโขงเจียมครับ วันนี้วันเสาร์ เดือนเมษายนหกแปด เดี๋ยวไปดูครับอยู่ข้างหลังนี้ครับ นี่ครับตรงที่ เขาขึ้นเรือมา จากฝั่งลาวครับอันนี้คือแม่น้ำโขง น้ำโขง ในเรือ ฝั่งทางนู้นโอ้เขาหาปลาอยู่ฝั่งทางนู้น
สามร้อยสามร้อย
อันนี้ติด ติดนรขอเลยครับ นี่ครับ ฝั่งทางนู้นประเทศลาวครับตรงนี้มีตลาดนัดตลาดนัด ไทยลาว นี่เป็นแม่น้ำโขงครับ นู่นท่าเรือ เขากำลังหาบ ของขึ้นมาขายกัน โอ้นี่ หาบของขึ้นมาขาย
ไม่มีค่ะเขาเหมาหมดแล้วค่ะ
ไข่มดแดง
นี่แต่แม่แป้งครัว
นี่ยังนอนี่
ผักหวานไข่มดแดงค่ะเฮ็ดบดค่ะ
อ๋อ มีอึ่งอึ่งยัง
อึ่งไล่ค่ะ
อึ่งไล่
ตรงอยู่กับไข่มดแดง
อาหารฝั่งทางนู้นครับ นี่ครับตลาด โอ้กำลังหยาดกันซื้อเนาะ คนลาวเอาของขึ้นมาขายคนไทยก็ เมากัน มีเห็ดขอน
นี่นี่นี่เจ้าที่นี่
ฮะ เห็ด
ห้าสิบบาทจ้ะ ชุบเรียบร้อยเลยหัวต้มน้ำต้มหอมเรียบร้อยนี่เบิ่งได้
เห็ดขอนเห็ด
แม่ผักหวานห่าวสามทองหาให้ตัดไปร้อย งามเฮ็ดมาเบิ่งหนึงนี่ เฮ็ดมาเบิ่งหนึงนี่จ้ะ
ไม่ค่อยมีอะไรครับ ตลาดพื้นบ้านของพื้นเมือง ของมีคม
จากอันนี้นะเด้อ เดี๋ยวมาเอาน้ำ
หมักทั่วดิน
ทำกันแม่ทำกัน
นางงัว
ให้เราคิดก่อน ร้อยสิบแปดบาทค่ะ
จิ้งหรีด
มาจากศรีสะเกษเลยนะเนี่ย
โอ้ปลา มีเพลงโอ้ มาไกลแท้มาจากศรีเกษ เข้ากับมาจากศรีเกษขึ้นจากบ้านเลย เพลงดังๆครับ ตลาดนัดไทยลาวก็จะมีพี่น้องฝั่งลาวเข้ามา ซื้อของแล้วก็มาขายของ นี่ครับเสื้อผ้า สงกรานต์ครับสงกรานต์วันนี้วันที่สิบสอง เมษายน ดูว่ามีอะไรบ้างครับว่ามอไซค์กับเขามาได้ มอไซค์กับเขามาเสยเนาะ ขนมปังเนื้อ ขนมปังไหม กางเกงช้างเสื้อช้างนี่เยอะ มีเสียงเพลงครับ ผมจะพามาดูอาหารพื้นบ้าน อันนี้ยายเอาอะไรมาขายเนี่ยเห็ด เห็ดกระด้างเห็ดกระด้างอ่อน
เจ้าของเล็กน้อย เบิ่งเนี่ย
อย่างละร้อย โอ้เขามาจากไหนนี่ ตายเลย เนี่ยไม่แพงนะ ถือว่าของเขาบ่แพงเลย นู่นกินนู่น หาอาหารพื้นบ้านนะ โอ้ มาทั่วดิน ไปทางนี้อ่ะเนาะ อันนี้คงไม่มีอะไรหรอก มันก็เหมือนตลาดนัดทั่วไปเราจะหาอาหารพื้นเมืองก่อน เอาคือว่าถือกระเป๋ามา
ซื้อไว้ยังไม่สั่ง
ไข่มดแดง เอาไปทอดใส่ จักบาท ห้าสิบบาท
ข้าวเป็นยางอยู่เสีย
ไปแย่บ่ ไปแย่อยู่สวนบ่เนี่ย
เอาแต่กระเทียมหัวหอมมันนี่
กระเทียมแพงอะไรกระเทียม
เออเมื่อวันนั้นที่ก็ไปตลาดอะไรนะ ศรีสะเกษสี่สิบบาทหัว
ผลไม้
จ้ากับลูกละเก้า
มะม่วงแก้วด้วย
เออลงไปลงมาค่ะสี่ถุง
มีหน่วยบางอย่าง หน่วยบางอย่างขึ้นหน่อยหน่อยตลอดเลย
สิบหวานมั้ง
มาจากลาวด้วยนี่
ถือว่าถูกไหมเนี่ย
เออ
เหนื่อยด้วยนี่เนี่ยมันสามสิบเดี๋ยวแต่ว่า
แคนตาลูป
เอาไหมคะ
เอาเนี่ย
จากว่าที่มันจับโบเล่โบเน่าจับบักม่วงน่ะมันแก่
แคนตาลูป
หวานบ่ตุนวย
เอามาจากทางทางไหนเอามาจากฝั่งคุณบ่
อันนี้เขาตัดสวนใหม่จะมีดแรกนี่เปลือกมันจะบางบาง อันนี้ลูกเล็ก
เอามา
ลูกเก็บมาหมดเลยไม่ได้คัดเลยคัดไซส์เก็บมาหมดเลยแต่เพราะว่า เอาเก็บทีละทีละคูทีละคูเอากี่ถุง เอาตังค์นะ เอาหวานความดันเอาสามหรือเนาะห้าสิบเนาะ เอาสองลูกครัว
สองถุงสองถุง
โอ้ยบ่หาแต่บอก
มาสองถุง
เอาค่าน้ำส้มให้หลานก่อน ได้ค่ะเจลูก
แคนตาลูปน้อย
เนี่ย ขอบคุณหลายๆจ้าเอากี่ถุงคะ ขอจานถุงให้ก่อน อันนี้จะเลือกใส่ถุงเลยจ้ะ ก่อน
มันกินหนักแท้
ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเจ้าเงินแน่ เจ้าเงินแน่
หนักได้ไหมไง
ไอ้มันก็ไม่ร้ายนะไม่ใหญ่เนาะ
แคนตาลูป นี่ได้กระเทียมหอม อืมกระเทียมแพงอ่ะ นี่นี่ลูกละสิบ ขนมปัง ขายปลีกขายส่งครับ